น้องโก๊ะก็เลยหันตอบมาว่าโหพี่ผมได้ 2.5 เอง
Prephim Channel
Welcome to P Pim Channel สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบุมกระบองนะคะ
Welcome to P Team Channel
ใน The Rapper Recap เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำคลิปของเรานิดนึงเนาะ
The Rapper Recap ใช่ เพราะว่า
Yes.
2 EP ที่ผ่านมาเรา recap ทีเดียวยาวทั้ง EP ใช่ไหม มันก็ทำให้คลิปมันยาวมาก
ยาว
แต่ดูผลตอบรับแล้วทุกคนน่าจะไม่ค่อยชอบคลิปยาวๆกัน ครั้งนี้เราก็เลยจะมา recap เป็นรายคนไป ก็ดูกันเยอะด้วย นี่เธอมีของกินอีกแล้วเหรอ
ทำไมอะ
เธอกินจนมีคนมาบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้กินอ่ะแสดงว่าเป็น Prephim ปลอม
พี่พิมพ์ปลอมคือถ้าบุมไม่กินนี่คือช่องนี้เป็นช่องปลอมใช่ไหม
เออ
คือเราที่เรากินเพราะเราหิว และอีกอย่างหนึ่งคือเราแบบล่อสปอนเซอร์ไงล่อซื้อสปอนเซอร์
ใช่คือจะบอกว่าที่กินกินทั้งหลายเนี่ยไอ้ขนมแบบเนี้ยไอ้ขนมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวเอาจากมือไปทำไมอะ
ไม่เคยมีสปอนเซอร์สักคลิปนะครับ ไม่มีครับตังผมล้วนๆ
สงสัยแบบเราต้องกินให้น้ำหนักถึง100ก่อนถึงจะมีสปอนเซอร์มาสนใจ
เออ
โอเคคลิปนี้นะคะเราจะมา recap แวนโก๊ะนั่นเองนะคะ
แหวนโกะ
กุ้มใจกุ้มใจ ผมพูดก็พูดไม่ซัดอันน้อยใจยิ่งนักเอ้ยกุ้มใจ อยากพูดยอเยอซัดแต่ว่าเป็นยอยักษ์เอ้ยกุ้มใจ ยอเยอสอเสือโซซักก็พูดผิดสมัดเอ้ยกุ้มใจ
ก่อนที่เราจะไป recap กัน มีเรื่องต้องบอกนิดนึงว่าเมื่อก่อนที่เราไปร่วมแจมกับการถ่าย MV บุรีชิดในนะครับที่ชลบุรี ต้องขอบคุณน้องแวนโกะมากที่แบบดูแลเราสองคนเป็นอย่างดีนะครับผมน้องน่ารักมาก
Yes.
ขอบคุณมากครับผม
จริง ค่ะสำหรับบุมนะคะคลิปนี้นะคะอย่างที่รู้กันก็คือน้องอ่ะเป็นคนที่แบบแนวกวนๆอยู่แล้วอ่ะคือจากดู rapisnow อะไรอย่างเงี้ยนะน้องเขาก็จะเป็นคนกวนๆปั่นๆอันนี้คือการกวนแบบน่ารักน่ารักเพลงแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดถึงในเพลงก็จะพูดถึงว่าเขาพูดไม่ชัดเหตุผลที่
พูดไม่ซัดพูดไม่ซัด
พูดไม่ชัดรอเรือจอยักษ์อะไรอะไร
ยอยิง
ทำให้ทุกคนอ่ะได้รู้ว่าทำไมน้องถึงพูดไม่ชัดนะคะน้องเขาก็ออกมาบอกแล้วแหละ
ลิ้นไก่สั้นแล้วก็ลิ้นแข็งครับกระดกไม่ได้
ลิ้นแข็งกระดกไม่ได้
แล้วก็บวกกับเป็นโรคภูมิแพ้อีกครับผมที่มันจะมีขี้มูกตลอดเวลา มันก็จะตันไปขึ้นไปบนจมูก
งี้ก็เล่น
ทุกคนก็ได้รู้ว่าที่เขาพูดไม่ชัดเพราะว่าเขาเป็นไซนัสนะใช่ลิ้นแข็งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ลิ้นไก่สั้นแล้วก็มันมีขำประโยคเวลาที่เขาร้องใช่ไหมแล้วก็ร้อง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 แล้วไปแล้วมันมีขำประโยคนึงที่บอกว่าจะไปแรปจีบสาวเขาก็ไม่ตอบแต่ไม่ใช่ว่าเขาหยิ่งนะแต่เพราะว่าเขาอะฟังไม่ออกคือมีเดินนิดๆนะน้อง
ฟังผมไม่ออก
ไปบอกรัก แต่ว่าเขาไม่ตอบ ไม่ใช่ว่าเธอยิ่งแต่ว่าเธอฟังผมไหมอ้ออยากได้เธอมาเป็นแฟนแต่ว่าคงจะเป็นแค่ฝันละเมอแต่ผมก็บอกรักไม่เหมือนใครคือแบบว่าสัญยักษ์เธอนี่แน่
แล้วก็มีอีกประโยคนึงก็คือผมอะเรียนได้เกรด4เหมือนกันแต่หมายถึงว่าเกรด4 4เทอมรวมกันได้เกรด4อย่างงี้เว้ย
ที่พูดไม่ซัดไม่ได้ตกภาษาแต่ว่าลิ้นผมมันเรือนพันภาษาไทยผมมาเกรด4หมายถึง4เทอมเอามารวมกัน
โคตรกวนตีน
เออกวนอ่ะคือวันนั้นอ่ะบูมย้อนกลับไปในวันนั้นที่บูมไปชลบุรีกันใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเนาะเราก็นั่งคุยกันเนี่ยแหละแล้วก็บูมพูดถึงน้องชายบูม
โดนดี้อ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> น้องชายบูมแท้ๆเลยนะคะก็คือพูดว่าแบบน้องชายบูมเรียนเป็นยังไงเกรดเป็นยังไงสี่
เพราะว่าวันนั้นน่ะน้องบูมไปสอบ
ไปสอบใช่
ม .4 พอดี
น้องของพี่บูมมาได้เกรด 3.8 3.9 น้องโก๊กก็เลยหันตอบมาว่าโหพี่ผมได้ 2.5 เองคือแบบมันเป็นจังหวะซิทคอมมากเลยเนาะ
จริงๆ 2.5 ก็ไม่ถือว่าแย่นะ
เฮ้ยใช่ 2.5 นี่ถือว่าดีนะ
ก็ถือว่ากลางๆนะ
ใช่คือถามว่าเกรดอะเป็นตัววัดในการเรียนไหมเออมันก็ตัววัดในการเรียนนี่แหละ
ใช่มันก็คือตัววัดในการเรียน แต่ว่ามันไม่ใช่ตัววัดในการใช้ชีวิตนะผม
ใช่
ใช่ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกรด
น้องคนไหนที่เรียนไม่เก่งหรือได้เกรดน้อยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะ
ใช่แต่เงินเดือนเยอะเงินเดือนน้อยขึ้นอยู่กับเกรดครับ
เอา
<laughs> สำหรับผมอ่ะก็คือ vangoe อ่ะการ rap ของ vangoe นะที่ผมติดตามน้องมาเนี่ยทุกครั้งไม่ว่าจะ battle หรือว่าเพลงหรืออะไรเงี้ยน้องจะไม่ได้ใช้เทคนิคในการ rap ที่มันแบบแปลกประหลาดมากมายอะไรเงี้ยเหมือนที่โค้ชบอกนะครับ
อ่ะ อ่ะ
วิธีการ rap ไม่ต้อง flow อะไรมากมายก่ายกองฮะค่อยๆพูดออกมา สัดส่วนก็แบบคลาสสิกมากธรรมดามาก basic มาก แต่ว่าในความทะเล้นทะลึ่งของเขาครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบผมคลิกที่สุด
ไม่ได้มี flow ที่แบบไม่ได้มี flip flow อะไรที่มันพลิกแพลงยากมากมายเป็นแบบการ rap ธรรมดาแต่น้องจะมี punchline โหดๆอ่ะ punchline ที่มันโดนอ่ะส่วนมากน้องจะ
อืม
battle เนี่ยไม่ค่อยเห็นเพลงน้องเท่าไหร่แต่น้องจะมี punchline ที่แบบกระแทกฝั่งตรงข้ามได้แบบจุกอ่ะแล้วก็เน้นที่สดแก้คำ
ใช่
วันนั้นที่ได้คุยกับน้องน้องก็จะแบบเน้นสดก็จดได้จดด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าสดจะเป็นจุดเด่นของน้องแต่พอต้องมา
ใช่
perform บนเวทีอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าน้องก็ทำได้ดีเลยนะ
ทำได้ดีทำได้ดี
ในสิ่งที่เหมือนน้องไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ก็ออกมาดีนะแบบ entertain ตลกเรียกเสียงเฮเสียงฮาจากคนดูได้ใช่ด้วยบุคลิกขอ่งน้องเองอ่ะพอ
ได้ ใช
rap แล้วมันแบบมีความใส่ความกวนตีนคือเป็นตัวของตัวเองมากอย่างที่บอกว่า punchline น้องมันดีแม้แต่ตอนที่ perform ที่บูมบอกไปแล้ว4เทอมมารวมกันอะไรเงี้ยเกรดผม4แต่4เทอมมารวมกันแบบเฮ้ย punchline สวยแล้วก็ตอนจบอีกตอนจบที่น้องจบแล้วแบบค้างท่านี้ไป
เออเออ
โอ้ย
พอแล้ว พอแล้วมานี่ โอ้โห เก๊กอยู่นาน
มันอยากวิ่งเข้าไปถีบสักทีนะคือมันโอ้โห
ถ้าไม่มีใครทักคือมึงต้องยืนอยู่อย่างนั้นเลยนะโก้นะไงบอกไงพอได้แล้ว
ถ้าไม่มี <laughs> ถ้าพี่ไอไม่ทักก็คงแบบอยู่อย่างนั้นอะ
แป๊กเลยนะแป๊กเลยนะก็คืออันเนี้ยเอาจุดด้อยมาทำให้เป็นจุดเด่นก็คือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนั่นเอง
ใช่ อ่ะ อือหือ
ก็ถือว่าแบบต้อง respect น้องนะเพราะว่าอย่างที่พี่ก๊อฟบอกถ้าคุณขาไม่ดีคุณจะออกไปเตะบอลเปล่าเมื่อแขนไม่ดีคุณจะไปเล่นบาสไหม
เออ ใช่
ลองถามตัวเองกันดูทุกคนนะว่าถ้าสมมุติเรามือไม่ดีเราจะยังเล่นบาสไหมเราขาไม่ดีเรายังอยากออกไปเตะบอลไหมเขามีปัญหาเรื่องนี้เขายัง rap นะจนวันนี้เขามายืนตรงนี้แล้วเขาเขียนดีขนาดนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
เอออันนี้น้องแบบพูดไม่ชัดแต่ยังมา rap เลย
ใช่
rap คือ skill ที่แบบต้องใช้ปากต้องใช้เสียงล้วนๆอ่ะ
อืม อืม
เออ
แต่บางคนนะคะที่ยังไม่เคยรู้จักว่าน้องเป็นใครนะคะก็ไปหาฟังเพลงของ vangoe ได้นะคะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะรู้จักในตอน The Rapper แต่ที่จริงอะน้องเขาอะ rap มานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ส่วนมากน้องจะเป็นแบบเป็นสาย battle มากกว่าเดินสาย battle ทัวร์ทั่วประเทศเลยนะน้องเป็นเด็กมีความพยายามคนหนึ่งครับผมที่
อ่าใช่ อืม ใช่ค่ะ
มีความฝันจะเป็นแรปเปอร์อะไรเงี้ยก็ทัวร์
ถูก
battle ไปเรื่อยๆ
อืมใช่
ชอบอะไรเงี้ยก็ทัวร์ก็คือไปแข่งเองเงี้ยเสียเงินเองทำอะไรเองแล้วน้องก็ได้แชมป์มาหลายรายการนะครับลองไปแบบหาดูใช่
ติดตามผลงานดูโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็คลิปต่อไปเราจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ย